ครั้งหนึ่งซึ่งเขาเคยทำผิดแล้ว วันหนึ่ง เขาคิดได้ สังคมได้ลงโทษเขาไปแล้ว ดังนั้นเขาสมควรที่จะพ้นโทษ แล้วก็มาประกอบอาชีพ แล้วก็มีชีวิตที่ดีต่อไปนะ โดยที่เขาไม่ต้องกลับไปทำซ้ำ ทำผิดซ้ำ อีก สวัสดีค่ะ พี่พรทิพย์ สีหะวงษ์นะคะ เรียกพี่แจ๋วแล้วกัน ทำธุรกิจอยู่ 3 อย่าง ก็คือมีขายเครื่องมือแพทย์ ก็คือยี่ห้อ OLYMPUS นะคะ ธุรกิจที่ 2 ก็คือเป็นตัวแทนจำหน่ายไอศกรีมครีโมค่ะ ธุรกิจที่ 3 ก็คือเป็นสปาและ ร้านนวด เริ่มแรกจากว่าพี่กับแฟน ชอบนวดนะคะ ตั้งแต่ปี 2556 เลย แล้วเอ๊ะ พอเราไปนวดเนี่ย มันก็ไม่มีคิวว่าง ก็เลยคุยกันเล่นๆว่า เอ๊ะ เรามาเปิดร้านนวดกันดีกว่า ก็หลังจากนั้นไม่ถึงปีมั้งคะ ก็ได้ที่ที่แรก เราก็ได้เปิดสาขาหนึ่ง เห็นได้ง่ายสุดเลย ตอนที่พี่แจ๋วเปิดร้านแรกๆอ่ะ ส่วนใหญ่พี่แจ๋วจะใช้เวลาอยู่ที่ร้านนวด นั่งมองลูกค้าที่เข้ามาในร้าน ซึ่งตอนที่เข้ามาเนี่ยหน้าตาเขาจะไม่ค่อยสดชื่น แต่พอเข้ามาเนี่ย มาถึงแช่เท้าน้ำอุ่นนะคะ แช่เท้าน้ำอุ่น ใส่เกลือ รับบริการ นวด อบ ขัด แช่น้ำร้อน ออกไป เขาหน้าตาเปลี่ยนไปเลยสดชื่นแล้ว ดังนั้นเนี่ยพี่แจ๋วมองว่าการเข้าสปา การเข้าร้านนวดเนี่ย ทุกบริการทุกเมนูมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะคะ ดังนั้น พี่แจ๋วมีความสุขมากกับตรงนี้ค่ะ โครงการนี้เกิดจากว่า ทางทัณฑสถานเนี่ยซึ่งมีผู้ต้องขังที่เป็นนักโทษผู้หญิงทางผอ.ทัณฑสถานเนี่ยเล็งเห็นความสำคัญของการที่ผู้ต้องขังออกมาแล้วเนี่ยหรือพ้นโทษเนี่ยมีอาชีพดังนั้นประกอบอาชีพได้โดยที่ไม่ต้องลงทุนอะไรแค่สองมือนะคะ นั่นก็คืออาชีพนวดอย่างที่ทราบมาแล้วนะคะว่าพี่แจ๋วมีโรงเรียนสอนนวดด้วยก็คือชื่อโรงเรียนวิชาชีพ สุขภาพสปาและความงามในชวนโซนะคะ ทางผอ.ทัณฑสถานก็ได้มีการ ติดต่อโรงเรียนแล้วก็ได้มีการไปสอนในทัณฑสถาน เราเห็นว่าอ๋อผู้ต้องขังเนี่ยเขามีทักษะในการนวดเขานวดดีนะเขานวดถูกต้องนะพอเขาพ้นโทษมาเนี่ยเขาก็จะติดต่อ กับพี่แจ๋วมา ดังนั้นเนี่ยพี่แจ๋วก็รับเขาเข้าทำงาน ซึ่งตอนนี้ ผู้ต้องขังเนี่ยที่มาอยู่กับเราเนี่ย ก็สี่ท่านแล้ว เราได้มีการสกรีน 1 ผู้คุมสกรีนนะคะ 2 พี่แจ๋วก็สกรีน 3 ซึ่งทุกร้านเรามีผู้จัดการคอยดูแลทุกร้านนะคะ ดังนั้นเนี่ย พอเขาพ้นโทษแล้วเนี่ยก่อนที่เขาจะปฏิบัติงานเนี่ยเราก็จะได้มีการอบรมนะคะ อบรมเขาว่าหลักการปฏิบัติหรือหลักการการให้บริการเป็นอย่างไร ตรงนี้พี่แจ๋วมองว่าพี่แจ๋วมั่นใจค่ะ ทุกวันนี้เนี่ย เราทำงานเหนื่อยเนาะทุกคนต้องยอมรับว่าทำงานเหนื่อย แล้วยิ่งเศรษฐกิจเป็นแบบนี้ถูกไหมคะ มันเหมือนสะสมโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ ดังนั้นเนี่ยพี่แจ๋วมองว่าสปาและร้านนวดช่วยผ่อนคลายคุณได้นะคะ ช่วยผ่อนคลาย ทั้งทางด้านจิตใจ และร่างกาย ดังนั้นมาใช้บริการแค่อาทิตย์ละครั้ง แค่300 บาท ราคาเริ่มต้น 300 บาทค่ะ แค่ทุกคนมีเงิน 300 บาท แล้วก็มาใช้บริการนวดแล้วก็สปา ก็คุณได้ผ่อนคลายแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ย ทางกีรติกาสปาเนี่ยถ้ามาใช้บริการครั้งแรก เรามาเป็นเพื่อนกันนะคะ มาเป็นเพื่อนกับกีรติกาสปา ก็จะได้ส่วนลดอีก 10% ค่ะ